เอาไปคุยเลยเอาเดี๋ยวไปคุยกับไอ้บีมนี่ไอ้เบสนี่
อยากได้อะไรขอเลย
พี่เจมส์กำลังเมา
เบส
ล่ะ
ถ้าขอตอนเมาได้
เบส
ขอตอนเมาโอนสะบัด
แล้วมกรา หาวันที่14มกราได้อะไร
ขอตอนเมานี่แจกละเลย
ต้องให้ทิปเยอะ
เอ้ยไม่กินเบียร์ ไม่กินเบียร์
แล้วเดี๋ยวถ้า
สบายดีไหมลูก
การเรียนไม่ดีขึ้นนะโดนดอก
ทำงานได้ยัง
ต้องให้มันได้เหมือนกันหมด
เบสอ่ะมันยังไม่ได้เลยถามเบสสิ
รอแล้วแบบ สายนางสาว
ไม่กี่
รอ
อันนี้มันซอยแรกซอยแรก
บอกไม่ได้ทำงานมา2 เดือน
มันเข้าไปไหน ก็หมู่บ้านไปก็ใหญ่
หมู่บ้านก็จะฝั่งนู่นมันจะนู่นไหนยาวนู่น แล้วจะเป็นซอยเข้าไป เข้าไปอีกสองซอย
บนหลวงพ่อ บนหลวงพ่อลูก บอกบนให้ยายลมวิ่ง ไอ้เนี่ยไอ้แล้ว9 รอบ3 วันวันละ3 รอบ ขอให้ได้ทำงานขอไม่ให้เป็นอะไรบอกว่าเดี๋ยวให้ ยายลมไปวิ่ง เดินวิ่งถวายหลวงพ่อ3 วัน
แต่พวก
9 รอบ
ตรงที่ไปฝั่งนู้น
บนหลวงพ่อเลยลูก
บ้าน
บอกหลวงพ่อเลย
แล้วเข้าไปไหนเป็นเขา
ขอเอาให้หาย
มันก็เหมือนเป็นบ้าน
ดูนี่น่ะ มันหยิบรองเท้ามาเสร็จมาวางไว้ข้างหน้าเนี่ย
มันต้องทายามันนะ
เอาไป
ต้องทายามัน
พ่อ
นะ
ขึ้นไปฝั่ง
อันนี้คือว่าเหมือนตรงนี้จะเป็นชั้น